ชัดเจนนะครับว่าเรื่องของเมื่อวานที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับ ก็ไม่อยากให้ นายตำรวจท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะไปฝักใฝ่กับเรื่องนี้นะครับ เรามีภารกิจใหญ่ก็คือ ดูแลพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับเราก็บอกนโยบายไปแล้วในหลายๆด้านไม่ว่าในเรื่องของเว็บพนันออนไลน์นะครับ เรื่องยาเสพติดนะครับ เรื่องหนี้นอกระบบนะครับ เรื่อง อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว ดูแลเรื่อง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหลายๆเรื่องผมว่าพวกท่านอยู่ในที่ประชุมแล้วทราบอยู่แล้ว ผมให้นโยบายอะไรไปบ้างนะครับ แล้วเรื่องความสมัครสมานสามัคคีเรื่องที่ไม่ต้องไป ฝักใฝ่กับ คนใดคนหนึ่งนะครับ เราเอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ ผมเชื่อว่าแต่ละคนก็มีเราก็เป็นคนทุกคนนะครับ เรามีการรักใครชอบใครก็แตกต่างกันไป นะครับ บางคนเนี่ยรักคนนี้บางคนชอบคนนี้ แต่ว่าเรามาอยู่ตรงนี้เรามาอยู่เพื่อพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาความรักนั้นเก็บไว้ในใจดีกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของการที่เราจะต้องไปก้าวก่ายหรือว่าให้ข่าวต่างๆเนี่ยก็ไม่อยากให้มีอีกแล้วนะครับเราไม่ได้มีหน้าที่ให้ข่าวเพื่อสนับสนุนใครคนใดคนหนึ่ง เรามีหน้าที่ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนครับ
เชื่อว่าปัญหาลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกใช่ไหมคะ
ผมหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีก นะครับ
คิดว่าจะสร้างภาพลักษณ์หรือว่าความศรัทธากลับมาได้อีกไหมคะหลังจากผลการตรวจสอบ
ผมว่าคำว่าสร้างภาพมันเป็นเรื่องอะไรที่เป็นคำพูดที่ผิดนะครับเรามาที่เราไม่ได้ต้องการมาสร้างภาพหรือว่ายังไงภาพที่มันออกไปก็คือสะท้อนการกระทำ นะครับ ผมเชื่อว่าตรงนี้ภาพที่ออกไปอย่างไรเนี่ย ผมเชื่อเวลาก็จะบอกเองนะครับ เพราะท่านเองทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้เองก็มีหน้าที่ของตัวเอง นะครับ ภาพที่ออกไปก็จะได้มาจากการกระทำที่พวกเราทำกันเองเท่านั้นแหละ
ยากไหมครับในการตัดสินใจครั้งนี้ที่ท่านสุธรรมต้องเซ็นให้ผบ.ไปช่วยราชการ
ยากครับ ยากลำบากใจไม่สบายใจครับ แต่ต้องทำครับ
มูลเหตุมันมาจากเรื่องของความขัดแย้งโดยตรงหรือว่ามันมีอย่างอื่นแทรกซ้อน
ผมว่าเราพูดกันเยอะพอแล้ว ผมให้ความกระจ่างเรื่องนี้ไปเยอะพอไหมพอแล้วนะครับ ไม่อยากกลับไปพูดอีกนะครับ ผมเชื่อทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว นะครับ
ได้แบ่งงานให้ทั้งสองท่านหรือยังคะว่าแต่ละคนดูทางด้านไหน
ยังเลยครับ ยังไม่มีเวลาเลยครับ เมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกเกิดเรื่องมาวันนี้แต่เช้าผมก็มาที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปเรื่องของจิตอาสาที่ทางท่านกทมต่อนะครับ เดี๋ยวมีเวลาจะพูดคุยกันต่อไปครับ
เพราะในอดีตมันเคยมีคณะกรรมการลักษณะเช่นนี้ฮะแต่ปรากฏว่าก็ถูกยกเลิกคำสั่งนั้นไป แล้วต้องกลับมาใช้ที่คำสั่งของตร.คณะกรรมการตร.เป็นผู้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งเหรอครับ
ท่านใช้คำถูกนะครับในอดีต อันนี้มันปัจจุบันครับ ผู้นำก็คนละคน ขอบคุณครับ